สวัสดีครับและตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับน้องแกรนพันวรสนะฮะก็วันนี้น้องแกรนพันวรสมาทำอะไรครับผม
วันนี้นะคะสวัสดีก่อนนะคะวันนี้นะมารับรางวัลด้วยกันนะคะพี่ฮันเรามารับรางวัลในสาขาสุดยอดศิลปินกลุ่มแห่งปีนะคะของ
อ๋อ
Gmember Awards นั่นเองนะคะก็เดี๋ยวต้องเข้าไปข้างในกันแล้ว
ครับผม ฮะก็ก่อนจะเข้าไปข้างในขอถามความรู้สึกนิดนึงได้ป่ะฮะ
นะคะ ได้ค่ะ
คือเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ตื่นเต้นดีใจค่ะแล้วก็แปลกใจนิดหน่อยที่อยู่ดีก็มีพิธีกร
อ๋อ ฮะเอางี้ดีกว่าครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะเดี๋ยวผมจะพาน้องแกรนพันวรสเนี่ยเข้าไปข้างในครับไปดูบรรยากาศข้างในว่าจะเป็นยังไงครับผม
นะคะ
เอ๊ะ พร้อมนะฮะ
พร้อมค่ะ
พร้อมนะครับถ้าพร้อม ไปครับ
นี่คือผู้โชคดีของเรานะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ถามชื่อก่อนดีกว่า
ฮ่า
เขาตกใจไหมเนี่ย นะคะคือ ชื่อน้อง
นางสาวลำปางภูกระทาค่ะ
โอ้โหมาเต็มฮะอันนี้จัดเต็มมากครับผม
อืม
อ๋อค่ะน้องชื่อเล่นชื่อ
ชื่อน้องปางค่ะ
น้องปากนะคะต้องขอขอบคุณมากนี่คือเป็นผู้โชคดีจริงๆที่โหวตให้กับเรานะคะใน
หน้าที่พี่ครับพิธีกร โอเคต่อ ต่อต่อต่อ
ค่ะก็ขอบคุณมากนะคะดีใจมากที่วันนี้ก็ได้มาเจอกันเนาะกับ
ค่ะ
คนที่โหวตให้กับเราจริงๆนะคะต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะดีใจมากๆที่เราเองเนี่ยได้รับ
ค่ะ ค่ะ
รางวัลสุดยอดศิลปินกลุ่มแห่งปีของ Gmember นะคะก็ต้องขอบคุณ Gmember ด้วย
ครับผม
ก็อยากบอกพี่ฮั่นกับพี่แกนนะคะว่า รักพี่แกนกับพี่ฮั่นมากๆขอให้พี่แกนกับพี่ฮั่นอยู่ร้องเพลงไปนานๆ
ค่ะ
ขอให้มีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
และจะเป็นกำลังใจให้ตลอดค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ความรู้สึกที่ได้รับรางวัลนี้นะคะต้องบอกว่าแกรนเองก็ดีใจมากนะแล้วก็ เราก็เห็นถึง ความพยายามความตั้งใจของแฟนคลับนะที่เขาแบบว่าอยากจะโหวตให้กับเราให้ได้รับรางวัลนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะทั้งแฟนคลับแกรนแล้วก็แฟนคลับของพี่ฮั่นเนาะที่ ร่วมกันโหวตนะคะจนเราสองคนได้รับรางวัลนี้นะคะสุดยอดศิลปินกลุ่มแห่งปีนะคะก็อยากจะบอกว่าสำหรับอัลบั้ม Live to Dance นี่เราก็เรียกว่าทำกันมาแบบ เรียกว่า พิถีพิถันมากแล้วก็ทุ่มเทมากๆนะคะแล้วก็ตั้งใจอยากที่จะมอบความสุขกับทุกคนจริงๆนะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆที่เห็นในตรงนี้นะคะเราเองก็จะตั้งใจทำงานต่อไปนะคะ
คือเราก็ จะสร้างความสนุกสนานยืนยันที่จะสร้างความสนุกสนานให้ทุกคนได้คือทุกครั้งที่เจอพวกเราก็จะได้รับรอยยิ้มนะฮะเหมือนที่ทุกคนมอบให้เราในวันนี้ครับผมก็รางวัลนี้ก็ทำให้เราสองคนแบบว่ายิ้มได้เนอะแล้วก็มีความสุขก็เหมือนกันครับผมก็สิ่งที่เราจะตอบแทนกลับไปได้ก็คือผลงานของเราก็พวกเราจะทำผลงานให้ดีที่สุดครับผมแล้วก็ทำให้ทุกคนก็ยิ้มแล้วก็มีความสุขไปกับเราแล้วก็ขอบคุณ
ใช่ค่ะ
Gmember ด้วยครับที่มีกิจกรรมดีๆแบบนี้ครับผมยังไงขอบคุณมากๆครับผม
ค่ะแล้วก็ที่สำคัญก็เป็นรางวัลที่พิเศษมากๆด้วยเนาะก็คือให้ แฟนคลับเนาะที่เป็นคนโหวตให้กับเราเนี่ยมามอบรางวัลให้กับเราถึงมือด้วยนะคะก็มีโอกาสได้พบเจอกับแฟนคลับที่เขาโหวตให้กับเราจริงๆนี่ก็ดีใจค่ะจะได้ ทำความรู้จักกันนะคะ
รู้มะว่าใครแอบคิดถึง
อันนี้ก็ไม่ทราบเป็นใครนะ
รู้มะว่าใครที่คอยห่วง
ถ้าที่รู้มันคงไม่มีนะ
รู้มะ
ก็รู้สึกดีใจมากค่ะที่ได้มามอบรางวัลให้พี่แกนกับพี่ฮั่นและไม่คิดว่าจะได้มายืนมอบ รางวัลให้พี่แกนกับพี่ฮั่นรู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ ก็ขอบคุณ Gmember นะคะที่มอบโอกาสให้แล้วก็ มีกิจกรรมดีๆอย่างนี้ให้ พวกเราร่วมเล่น ร่วมสนุกค่ะ รู้สึกดีใจมาก พูดอะไรไม่ออกเลยค่ะ
ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ ก็ใครมันจะไปเข้าใจ ไอเรามันคงไม่รู้หรอก ไม่บอกก็คงไม่รู้ใจ